ในฐานะที่ผมเป็นผู้บริหารคณะครูโรงเรียนโชคเพชรพิทยาได้นำกระบวนการจัดการเรียนรู้แบบเป็นวงจร พี ดี ซี เอ มาใช้ในรูปแบบของกระบวนการเรียนการสอนให้เกิดประสิทธิภาพ ต่อนักเรียนสูงสุด
การให้การสนับสนุน ส่งเสริม การพัฒนาหลักสูตรให้เป็นปัจจุบัน สอดคล้องกับนโยบาย และจัดทำหลักสูตรสถานศึกษาใหม่ ตามหลักสูตรแกนกลาง และสอดคล้องกับบริบทของโรงเรียน ถือเป็นเรื่องที่สำคัญในการปฏิบัติงานด้านวิชาการ การส่งเสริมการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยให้บุคลากรในโรงเรียนได้อบรมเรียนรู้ และจัดการเรียนการสอน โดยกิจกรรมเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนให้บุคลากรได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ตามกระบวนการ พี แอล ซี ทุกสัปดาห์ ส่งเสริมการใช้สื่อ เทคโนโลยี นวัตกรรมทางการศึกษา และการวิจัย มีการสนับสนุนส่งเสริมการใช้อินเทอร์เน็ตในการสืบค้นข้อมูล การใช้สื่อผ่านแพลตฟอร์ม ไลน์ เฟซบุ๊ก Zoom การจัดการเรียนการสอนของคณะครู ผ่านแพลตฟอร์ม ไลน์ แอด โชคเพชรเซ็นเตอร์ การใช้สื่อ ไอ ซี ที ในการจัดการเรียนการสอน และการบริหารงานวิชาการให้มีประสิทธิภาพ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงในยุคของการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า การพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา ได้มีการส่งเสริมให้บุคลากรได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ให้การส่งเสริมสนับสนุนบุคลากรในโรงเรียนในการพัฒนาตนเองเสมอ แม้ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติ เช่น การทำผลงานเลื่อนวิทยาฐานะ การอบรมพัฒนาศักยภาพตามความต้องการของครู การศึกษาดูงาน การเข้ารับการอบรมตามโครงการพัฒนาครูต่างๆ งานบริหารแผนงานและงบประมาณ ความซื่อสัตย์สุจริตเป็นพื้นฐานของความดีทุกอย่าง เด็กๆ จึงต้องฝึกฝนอบรมให้เกิดมีขึ้นในตนเอง เพื่อจะได้เติบโตขึ้นเป็นคนดีมีประโยชน์ และมีชีวิตที่สะอาด ที่เจริญมั่นคง การวิเคราะห์จัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับภารกิจและบริบทของสถานศึกษา มีการจัดทำแผนปฏิบัติการอย่างชัดเจน และบริหารงบประมาณตามแผนที่จัดทำขึ้นอย่างเป็นระบบ และมีประสิทธิภาพ มีการจัดทำรายงานงบประมาณอย่างเป็นปัจจุบัน และบริหารงบประมาณอย่างโปร่งใส ตรวจสอบได้ งานบริหารทั่วไป มีการมอบหมายคณะกรรมการดำเนินงานกิจการนักเรียนที่ชัดเจน จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ มีการจัดตั้งสภานักเรียนในการดำเนินกิจกรรม มีการจัดตั้งเครือข่ายผู้ปกครอง
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ในการสอดส่องดูแลพฤติกรรมในการให้การช่วยเหลือนักเรียน มีการบริหารงานอาคารสถานที่ในการอำนวยความสะดวกและเหมาะสมเพียงพอ มีการพัฒนาให้เกิดความสะดวกปลอดภัยนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์
การดำเนินงานตามนโยบาย
โดยการขับเคลื่อนงานนโยบาย จุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ เช่น การปลูกฝังคุณลักษณะผู้เรียนสู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด การจัดการขยะและสิ่งแวดล้อม การจัดการเรียนรู้ตามแนวสเต็มศึกษา การนิเทศภายใน การใช้กระบวนการ พี แอล ซี ในการพัฒนา การใช้ ไอ ซี ที เพื่อการเรียนรู้ สถานศึกษาพอเพียง และศาสตร์พระราชา การศึกษาเพื่อการมีงานทำ ทั้งในระดับโรงเรียน ระดับสหวิทยาเขต และระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้ดำเนินการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง การดำเนินงานตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ เช่น กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ การดำเนินการให้โรงเรียนปลอดขยะ การน้อมนำแนวพระราชดำริศาสตร์พระราชา มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ รวมทั้งการสร้างโอกาสทางการศึกษาให้แก่ผู้เรียน การให้การสนับสนุนองค์กร หน่วยงานต่างๆ ที่จัดกิจกรรมระดมทุน เช่น ช่วยเหลือผู้ป่วยที่อยู่ในศูนย์พักคอย ซึ่งเป็นผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า การร่วมบริจาคน้ำดื่ม เงินสนับสนุน การมอบสิ่งของเครื่องใช้ให้กับนักเรียนและผู้ปกครองที่ได้รับเชื้อและได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ผลจากการปฏิบัติงาน รางวัลคุรุสภา รางวัลเหรียญทองระดับภูมิภาค หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนโชคเพชรพิทยาได้พัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนรู้โดยใช้โชคเพชรเซ็นเตอร์จนกลายเป็นนวัตกรรมที่ได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภูมิภาค โดยมีครูผู้พัฒนานวัตกรรมที่มีความรู้และความสามารถในการพัฒนานวัตกรรมขึ้นมาจนกลายเป็นที่ยอมรับและนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนภายในโรงเรียนทำให้คณะครูและนักเรียนสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนการสอนบริหารจัดการการเรียนออนไลน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่งผลให้ครูผู้พัฒนานวัตกรรมได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภูมิภาค หนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม เพื่อเป็นเครื่องหมายการันตีความรู้ความสามารถและเป็นขวัญและกำลังใจในการพัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อครูในโรงเรียนต่อไป ผู้อำนวยการคมกฤษยินดี คอยส่งเสริมและสนับสนุนในทุกความสำเร็จของครู นักเรียน ชุมชน และองค์กร นักเรียนได้รับการสนับสนุนค่าบริการอินเทอร์เน็ตในการใช้เรียนออนไลน์ ครูสามารถเปิดชั้นเรียนได้ภายใต้การสนับสนุนและให้ขวัญและกำลังใจจากผู้อำนวยการ ลดความเครียดให้กับนักเรียน สร้างความชัดเจนให้กับครูในการเรียนออนไลน์ ในปีการศึกษาที่ผ่านมา สร้างโอกาสให้นักเรียนได้ค้นพบและรู้จักตนเอง สามารถเข้าศึกษาต่อในสถานศึกษาต่ออื่นได้ นักเรียนได้มีโอกาสเข้าร่วมกิจกรรม แสดงศักยภาพของตนเอง ภายใต้กิจกรรมสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ ภายใต้การสนับสนุนและให้กำลังใจจากท่านผู้อำนวยการ คณะครูได้เข้าร่วมอบรมเชิงปฏิบัติการ เพื่อเพิ่มทักษะการเรียนการสอนออนไลน์ ตลอดจนสนับสนุนให้คณะครูได้เข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเองในทักษะการใช้ดิจิทัล เพิ่มทักษะที่ครูผู้สอนสนใจในการใช้การจัดการเรียนการสอนในยุคออนไลน์ นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาของชุมชน และร่วมพัฒนาชุมชนในบริเวณที่อยู่ใกล้เคียง ให้ความช่วยเหลือและให้กำลังใจกับนักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ครอบครัวของนักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า จะได้รับถุงยังชีพจากโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงเรียน เพื่อนำไปบรรเทาและเยียวยาความเดือดร้อนของครอบครัว ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับครู นักเรียน ชุมชน ผู้ปกครอง หรือองค์กร ล้วนเกิดขึ้นจากความตั้งใจ ความมุ่งมั่นที่จะดูแล ช่วยเหลือเยียวยา ลูกหลานของโรงเรียนโชคเพชรพิทยา ตลอดจนพี่น้อง คณะครูในโรงเรียน หรือชุมชนที่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว จะต้องถูกพัฒนาขึ้น ภายใต้ความดีงาม และความจริงใจ ภายใต้ศีลธรรมตามที่โรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนรักษาศีลห้าอย่างดีเสมอมา โดยโครงการนี้ได้ขับเคลื่อนขึ้นเพื่อเป็นเครื่องหมายกระตุ้นเตือนให้คณะครูนักเรียนได้มุ่งมั่นในการทำความดี เพราะการคิดดี ทำดี พูดดี คือรากฐานที่สำคัญที่จะทำให้โรงเรียนโชคเพชรพิทยาก้าวสู่สังคมแห่งการช่วยเหลือ เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน แม้ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติเช่นนี้ โรงเรียนโชคเพชรพิทยาจึงได้ส่งเสริมและวางรากฐานที่สำคัญให้กับครูและนักเรียนเพื่อเป็นเครื่องมือในการใช้ชีวิตต่อไป